ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องวัฒนา
ค่ะ
น้องเจ็บบริเวณเลยไหล่นี้ลงมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใกล้ๆกระดูกสันหลังถูกไหม
ใช่ค่ะ
คะ ปวดมากไหมคะ
ปวดมากชาไปทั้งซีกเลยค่ะ
ชาไปทั้งซีก อันนี้เป็นซีกซ้าย
ค่ะ
ค่ะ ซีกขวาไม่เป็นอะไรนะ
ซีกขวาไม่เป็นไรค่ะ
ซีกซ้าย แล้วก็ปวดเอวไหมคะ
เอวก็ปวดอยู่
เอวก็ปวดอยู่นะคะ เป็นมานานแล้วยัง
มามานานแล้วค่ะ
แล้วก็เคยเคยไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลไหมคะ
เขาเคยเอ็กซเรย์อะไร
อ๋อ ไปเอ็กซเรย์มาแล้ว แล้วคุณหมอบอกยังไงบ้างคะ
คุณหมอก็ ให้บำกายภาพบำบัด
อ๋อ กายภาพบำบัด เจ็บบริเวณนี้เนาะ
ค่ะ
เจ็บบริเวณนี้
ช่วงช่วง ช่วงตรงสะบักเพชร
ตรงตรงไหนคะ อ๋อสะบักนี้
จม
ค่ะ ทำยังไงยังไงก็
ไม่
ไม่หาย แล้วก็รู้สึก รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันตึงอะค่ะมันตึง
มันตึง แล้วเวลานอนกลางคืนนี่ปวดมากไหมคะ
เอ็นมันตึง ก็ปวดอยู่ค่ะ
ปวดอยู่นี่หมายความว่าปวดมากหรือปวดพอทนได้
ก็พอทนได้อยู่แต่มันก็ปวดทุกวัน
อ๋อ ปวดทุกวัน ทีนี้พี่แอลจะสอนการจัดท่านอนที่ถูกวิธีให้น้องวัฒนาเอาไปใช้ นะคะ เพราะว่าเท่าที่สอนและแนะนำไปแม้แต่ตัวพี่แอลเอง พี่แอลก็ จัดท่านอนที่ถูกวิธีของตัวเอง ทั้ง นอนหงาย นอนตะแคงซ้าย นอนตะแคงขวา แล้วก็โดยมีเทคนิคใช้เทคนิคการยืดเหยียดและคลายกล้ามเนื้อ จะทำให้บรรเทาอาการปวดได้นะคะ บางคนพี่สอนไปแป๊บเดียวเขาก็บอกว่าดีขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าน้องจะหายบรรเทาขึ้นไหมนะคะ ให้ให้นอนหงายนะคะ มือแนบลำตัว แขนแนบลำตัวทั้งสองข้างนะคะ แล้วทีนี้ เท้านะคะ เท้า เข่าชิด เข่าชิดกันนะคะ ปลายเท้านะคะ ปลายเท้า ครั้งแรกให้งุ้มลงนะคะ ให้งุ้มปลายเท้าลงสุดๆเลยค่ะ งุ้มปลายเท้าลงสุดๆนะคะ งุ้มปลายเท้าลงสุดๆ ทีนี้มือนะคะ มือก็กางออกสุดๆเลยค่ะ กาง กางนิ้วออกสุดๆนะคะ กางนิ้วออกสุดๆนะคะ เอาส้นมือกดกับพื้นนะคะ เอาก้นมือ เอาส้นมือกดกับพื้นนะคะ กางมือออก นะคะ อันนี้จิกพื้นนะคะ อันนี้จิกพื้น นะคะ เดี๋ยวอีกท่าหนึ่งค่อย ค่อย ค่อยเอาส้นมือนะคะ จิกพื้นแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ถูกต้องนะคะ ปลายเท้า เป็นแบบนี้ มีความรู้สึกว่าตึงบริเวณต้นคอไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ นะคะท่านผู้ชมอันนี้ปลายเท้าถูกต้องนะคะ มือกางออกจิกที่นอนนะคะหายใจเข้าออกลึกๆมีความรู้สึกว่าตัวเรายืดขึ้นไหมคะลำตัวยืดขึ้นนะคะทั้งสองข้างเลยต้นคอ
ค่ะ
นะต้นคอก็เกร็งถูกไหมคะอ่าโอเค
เก่ง
ต่อไป คลายปล่อยวางปล่อยธรรมดา ปล่อยธรรมดาก่อนนะคะเราจะเริ่มต้นทุกครั้ง ที่ปลายเท้าต่อไปปลายเท้ากระดกขึ้น แอนขึ้นสุดยอดเลยนะคะให้สุดๆนะคะ แบบนี้ถูกต้องนะคะ แล้วทีนี้เข่าชิดกันนะเข่าชิดกัน ปลายมือ มือกลางออกกระดกขึ้นนะคะส้นมือวางอยู่นะคะทั้งสองข้างแนบลำตัว นะคะ แล้วทีนี้หายใจเข้าออกลึกๆน้องวัฒนามีความรู้สึกว่ามันตึงตั้งแต่ต้นคอจนถึงปลายเท้าไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ไอความรู้สึกไหล่ข้างนี้กับไหล่ข้างนี้ที่ว่าเจ็บเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าข้างไหนตึงมากกว่ากัน
ข้าง ข้างที่
ข้างที่ปวดที่เจ็บนะคะคือข้างซ้ายนะคะมันตึงมากกว่าแล้วรู้สึกเจ็บลึกๆไหม
ก็ไม่
ไม่เจ็บลึกนะคะถ้าไม่เจ็บลึกนี่ ก็หายไวได้อยู่นะคะ ต่อไปปล่อยวางนะคะวางท่าสบายๆนะคะสบายๆส้นเท้าชิดกันนะคะส้นเท้าชิดกัน ต่อไปนอนตะนอนตะแคงขวา ขวาด้านนี้ นอนตะแคงขวา เท้าไม่งอเข่าค่ะไม่งอเข่า เข่าเหยียดตรงเป๊ะนะคะ ปลายเท้าซ้อนกันนะคะปลายเท้าซ้อนกันงุ้มปลายเท้าลงงุ้มปลายเท้าลง งุ้มสุดๆเลยนะคะตัวเราตรงเป๊ะเลยนะคะตัวเราตรงเป๊ะเลย นะคะมือก็วางแบบนี้ถูกต้อง แล้วทีนี้มือนี้วาง ข้างๆตัว นะคะเป็นคนแข็งแรงมากนะคะทำงาน ก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าแข็งแรงนะคะ ทีนี้มือกลางออกนิ้วมือกลางออก นิ้วมือกลางออกนะคะจิกจิกที่นอนจิกพื้นหรือว่าจิกตัวเรานะคะ น้องมีความรู้สึกว่ามันตึงตั้งแต่ต้นคอ กระดูกสันหลัง
ค่ะ
นะคะสุดยอดเลยใช่ไหมคะตึงมากที่สุดเนาะ ระหว่างนอนหงายกับนอนตะแคงอันไหน ตึงมากกว่ากัน
ตะแคง
นอนตะแคงนี่ตึงสุดยอดเลยนะคะ ถ้าให้อยู่ในท่านี้นานๆจนกระทั่งเมื่อย นะคะ ถ้าเมื่อยแล้วถึงจะเปลี่ยน นะคะถึงจะเปลี่ยนนะคะ กางมือออกสุดๆนะคะ ยืดแขนสุดๆหายใจเข้าออกยาวๆนะคะหายใจเข้าออกยาวๆสบายๆนะคะถูกต้องแล้วต่อไปปล่อย ปล่อยมือตามสบาย ปลายเท้าตามสบาย นะคะ ทีนี้นะคะต่อไปปลายเท้าเราเริ่มที่ปลายเท้าทุกครั้งปลายเท้ากระดกขึ้นนะคะปลายเท้ากระดกขึ้น นะคะกระดกขึ้นทั้งสองข้าง มือ นะคะมือ กางออกตั้งขึ้น นี่น้องต้องมาลงลงมาตรงนี้ กางออกตั้งขึ้น เออแบบนี้ค่ะ มันจะ ตึงสุดยอดเลยถูกไหม
ค่ะค่ะใช่
ตั้งแต่ ต้นคอ
ค่ะ
จนถึงปลายเท้านะคะท่านผู้ชม ทีนี้เราจะอยู่ในท่านี้นานที่สุดเท่าที่เราจะจะพอใจหรือว่าเราจะเมื่อยนะคะ รู้สึกผ่อนคลายมากไหมคะรู้สึกผ่อนคลายมากนะคะ ต่อไป ปล่อยมือปล่อยเท้า ตามสบาย ขยับตัวนอนหงายค่ะขยับตัวนอนหงาย เสร็จแล้ว นอนตะแคงซ้ายค่ะ นอนตะแคงซ้ายข้างที่เจ็บ ข้างที่ที่เจ็บกล้ามเนื้อเจ็บกระดูกจนชาไปถึงปลายเท้านี่นะคะเกิดจากทำงานหนักต้องนั่งต้องยกของนะคะ หลายอย่างนะคะเวลาน้องน้องวัฒนานอนตรงนี้รู้สึกเจ็บมากไหมคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
เจ็บหรือว่าเจ็บน้อยอยู่
มันปวด
มันตึงปวดไปถึงตรงข้างล่างใช่ไหมคะ ทีนี้ปลายเท้าเริ่มที่ปลายเท้าก่อนปลายเท้างุ้ม อ่าปลายเท้างุ้ม มือ ปลายมือนะคะกางออกจิกตัวเองนะคะจิกที่ขาตัวเองนะคะ แนบสะโพกนะคะ มืออีกข้างหนึ่งก็เช่นกัน มีความรู้สึกว่า ตึงตั้งแต่ต้นคอจนถึงปลายเท้าไหมคะ ถ้าน้องวัฒนาอยู่ในท่านี้จะเจ็บจะเจ็บตรงนี้มากไหมคะหรือว่าเจ็บน้อยลง
ก็ปวดธรรมดา
ปวดธรรมดา มันยังมีอาการปวดอยู่ปกติ
เพราะเราไป
ก่อนก่อนที่จะทำนี่ปวดมาก แล้วตอนนี้ปวดเท่าเดิมหรือว่าปวดน้อยลงคะ
ก็มันก็ยังมีปวด
อะไรนะคะ
ก็น้อยลง
ปวดน้อยลงต้องพูดจากจากความรู้สึกจริงๆนะคะ ต้องน้องลองเออ หัวเข่า หัวเข่าตรงเป๊ะค่ะนะหัวเข่าตรงเป๊ะนะคะ หัวเข่าน่อง ปลายเท้าน่อง หัวเข่า สะโพกไหล่ นะคะหลังไหล่ คอคอก็ขอโทษนะเออเนี่ย ให้มันเป็นเลขหนึ่งให้มันตรงตั้งแต่ตรงนี้ไปเป็นขีดตรงไปเลยนะคะ รู้สึกเบาบ้างคะไหมไหมคะ รู้สึกสบายขึ้นไหม
สบายมันโล่ง
เออมันโล่งเนาะมันมันตึงเป๊ะแล้วมันรู้สึกว่าโล่งนะคะใช้การยืดสุดยอดแล้วก็เหยียดสุดยอดนะคะเป็นการคลายกล้ามเนื้อและทำให้กระดูกสันหลังกระดูกเอวให้มันเข้าที่เข้าทาง
อืม
นะอาการชามันก็จะลดลงตามลำดับ เนาะเดี๋ยว เรา แลกไลน์กันนะคะ น้องวัฒนาก็ บอกเขียนอาการมาบอกพี่แอลได้เนาะ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็ มามาฝึกทำอีกนะคะอยู่บ้านก็ฝึกทำบ่อยๆต่อไป ปลายเท้าเดี๋ยวพี่ลืมไปปลายเท้ากระดกขึ้น มือ มือแอนกลางออกแล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ ท่านี้รู้สึกว่า จะตึงมากกว่าเมื่อกี้ถูกเนาะตึงสุดยอดเลย ตรงนี้มันจะหายเจ็บ
อืม
มันจะเจ็บมันจะมันจะไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยค่ะ
ใช่
เส้นประสาทต่างๆมันจะ ที่มัน ที่มัน ออกนอกทุออกออกออกไปจากจุดเดิม
อืม นอกลู่นอกทาง อืมกลับเข้ามา
มันมันก็จะ มันมันเป็นมันก็จะเข้าสู่
อืม
สภาวะปกติ เท่าที่ทำมานี่ น้องคิดว่าท่านี้ดีไหม
ดีมากๆค่ะ
เออด้านนี้ดีมากๆอ๋อค่ะ
ดีทุกท่า
แล้วก็รู้สึกสบายขึ้นไหม สบายขึ้นเนาะเฟียก็เป็นห่วงนะเพราะว่ามันเจ็บ เจ็บโดยที่เกิดจากการทำงานไม่ได้เจ็บเกิดจากหกล้ม หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะมันเป็นสิ่งที่ ทีนี้ปล่อยตัวตามสบายค่ะปล่อยเท้าตามสบาย นะนอนหงาย ก็น่าจะหายได้โดยการจัดท่านอนที่ถูกวิธีแบบนี้นะคะ การจัดท่านอนที่ถูกวิธีแบบนี้ ถ้า น้องวัฒนาทำบ่อยๆในตอนกลางคืนเวลานอนนะคะหรือว่าเวลานอนเล่นตอนกลางวันก็ฝึกท่าที่พี่แอลสอนไปแล้วดูในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะ ก็จะทำให้หายวันหายคืนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้ายังมีอาการอยู่ ทำซ้ำๆนะคะเพราะว่าพี่แอลก็เคยป่วยมากเลยนะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อทำได้
มันตึงถึง ทั้งซีกเลยเนี่ยตรงหัวนี่ก็ตึง
ทั้งทั้งซีกเลยเนาะ
เส้นเส้นเอ็นมันน่าจะมันตึง
ค่ะ ขอให้หายไวๆนะทำทำทุกวันทุกวันค่ะสวัสดีค่ะจากพี่แอลค่ะ